สวัสดีค่ะ พบกับครัวบุญมา วันนี้นะคะ แม่ครัวจะทำขาหมูพะโล้ค่ะ เปิดคลิปที่ตลาดแต่จะไปทำที่บ้านนะคะทุกคน
พะโล้หม้อนี้เราสิใส่ไข่เป็ดสิบห้าฟองเด้อจ้า ไข่ที่เราต้มแล้วเด้อจ้าเราก็สิมาใส่ ซีอิ๊วหวานไว้คือกันจ้า เดี๋ยวเราสิคลุกซีอิ๊วหวาน ซีอิ๊วเราสิเบิดละตัวนี่ เราสิคลุกให้มันมีสีสันคือกันจ้า กับหมู สีมันก็สิเข้มขึ้นแล้วเราสิใส่ซีอิ๊วดำก็ได้นะจ้าคลุกให้มันมีสีเข้มขึ้นยามเฮ็ดพะโล้สีมันก็สิงามจ้า ต้มพะโล้ของเราแค่นี้เราก็สิใส่อ่าเต้าหู้นำเด้อจ้าเราก็สิหั่นเต้าหู้แล้วก็เอาลงไปทอดจ้า นี่คือเครื่องใส่พะโล้ของเราเด้อจ้า จ้าเราก็สินำเต้าหู้ที่เราทอดไว้ว่าหั่นน่ะจ้าลงมาทอด อ่าที่เราหั่นไว้เด้อจ้า เต้าหู้เราก็ทอดเสร็จแล้วจ้าเราก็สิเตรียมไว้ถ้าลงใส่พะโล้นะจ้า อ่าเมื่อเราล้างหมูมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคน เราอยากให้หมูของเรามีสีสันเพิ่มมากขึ้นเราก็จะเติมซีอิ๊วหวานลงไปนะคะทุกคน แล้วเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หมูของเราก็จะมีสีสันเพิ่มมากขึ้นนะคะทุกคนก่อนที่เราจะเอาไปทำพะโล้ค่ะทุกคน ขาหมูเราก็จะคลุกเคล้ากับซีอิ๊ว หวานก่อนนะทุกคนสีก็จะเป็นสีออกมาสีแดงๆสวยๆเพิ่มมากขึ้นนะทุกคน นี่แหละจ้าสีมันสีเข้มขึ้นเราก็อยากให้มีสีสันจักหน่อยแต่สนามพะโล้เราอยากให้มีสีสันหลายกว่านี้เราก็สิเติม ซีอิ๊วดำลงไปก็ได้จ้า เนี่ยจ้า อ่าเครื่องเฮ็ดพะโล้ของเราเด้อจ้าก็สิมีหมูที่เราใส่ซีอิ๊วหวานไว้แล้วนะคะเต้าหู้ทอด แล้วก็ไข่เป็ดต้มเราสิใส่ข่า อ่าน้ำตาลปี๊บนะคะเกลือแล้วก็ กระเทียมพริกไทยรากผักชี รากผักชีกระเทียมพริกไทยมื้อนี้แม่ครัวลืมซื้อพริกไทยขาวจ้าก็เลยได้พริกไทยดำเพราะว่าพริกไทยดำอยู่บ้านมีอยู่แล้วแล้วก็มีเครื่องพะโล้ห่อหนึ่งสิใส่เครื่องพะโล้บ่หลายเด้อจ้าถึงสิหม้อใหญ่เพราะว่า อ่าแม่ครัวบ่มักเครื่องบ่มักกินเครื่องพะโล้หลายจ้า แต่ตามใจชอบเนาะก็สิมีซีอิ๊วขาวเนี่ยแหละค่ะ ซอสซอสฝาเขียว เดี๋ยวไปลงมือเฮ็ดกันได้ค่ะตอนแรกเราต้องตำรากผักชีกระเทียมพริกไทยก่อนจ้า ดื่มนะทุกคนเราก็รากผักชีกระเทียมพริกไทยลงไปตำก่อนค่ะ นี่นะคะเราก็จะตำรากผักชีกระเทียมพริกไทยให้ละเอียดเลยนะคะทุกคน ค่ะทุกคน ก่อนอื่นนะคะเราจะเอาน้ำมันลงไปนิดนึงก่อนนะคะทุกคน แล้วเราก็จะเอา เนี่ยค่ะรากผักชีกระเทียมพริกไทยลงไปผัดกับน้ำมันก่อนนะคะทุกคน ทำไฟอ่อนๆนะคะทุกคนเดี๋ยวรากผักชีกระเทียมพริกไทยของเราจะไหม้ค่ะ แล้วเราก็จะใส่พวก เครื่องพะโล้เนี่ยค่ะลงไปผัดก่อนนะคะทุกคน แต่เรายังไม่ใส่ผงพะโล้นะคะ นั่นนะคะ เราจะผัดกับน้ำมันไปก่อนนะคะ น้ำมันไม่ต้องเยอะค่ะทุกคน เราจะผัดให้หอมๆก่อนนะคะทุกคน ผัดให้หอมๆเลยนะคะ เนี่ยนะคะ เราก็จะผัดให้หอม หอมมากเลยนะคะ ตอนนี้รากผักชีกระเทียมพริกไทยผัดออกมาแล้วหอมหอม ผัดออกมาแล้วหอมมากเลยค่ะทุกคน พอเราผัดกะทิ อ่ารากผักชีกระเทียมพริกไทย หอมเหลืองแล้วนะคะทุกคน เราก็จะใส่ น้ำตาลปี๊บกันทุกคนลงไปเลยนะคะ ที่เราเตรียมไว้ลงไปเลย เราก็จะเคี่ยวน้ำตาลปี๊บนะทุกคนให้น้ำตาลปี๊บละลายเคี่ยวจนน้ำตาลปี๊บเป็นสีน้ำตาลไหม้นะทุกคน มันก็จะหอมหอมมากค่ะตอนนี้ หอมมากเลยค่ะทุกคน แม่ครัวต้อง จับนี่ไว้นิดนึงนะทุกคนนะ นี่ค่ะเราก็จะเคี่ยวน้ำตาลปี๊บนะคะทุกคน ให้น้ำตาลปี๊บละลาย โอ้ยอยากให้ทุกคนได้กลิ่นจังเลย หอม หอมมากเลยค่ะทุกคน คนเราก็จะเคี่ยวน้ำตาล ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เป็นสีน้ำตาลเป็นสีน้ำตาลไหม แล้วเราก็ แล้วเราจะใส่ผงพะโล้ลงไปทีหลังนะคะทุกคนใส่ไปตอนนี้นะคะ ใส่ผงพะโล้ลงไปตอนนี้เลยนะคะตอนที่เราเคี่ยวน้ำตาลสีน้ำตาลแล้วแล้วเราก็จะเอาหมูที่เรา หมักไว้เนี่ยค่ะ ลงมาผัดเลยนะทุกคนเทลงไปเลย นี่ พอเราเคี่ยวน้ำตาลได้ที่แล้วเราก็จะเอาหมูลงมาผัดเลยนะทุกคน โอ้หม้อไม่ครัว เนี่ยค่ะเราก็จะผัดให้หมูมันเงาขึ้นมานิดนึงนะทุกคน ให้หมูสุกเงาเงาขึ้นมานิดนึง ความหอมไม่ต้องพูดถึงโอ้ หม้อแม่ครัวกับเตาแม่ครัวไม่ไม่ balance กันเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ เราก็จะผัด ให้หนังหมูเราอ่ะมันเงาตึงขึ้นมาทุกคน แล้วก็ไม่รู้ว่า สูตรของใครยังไงนะคะทุกคนแต่แม่ครัวทำของแม่ครัวอย่างนี้มา ทำให้ย่ากินย่าก็บอกอร่อยนะ ทำสูตรนี้นะ อืม ผัดให้หนังหมูมันตึงๆขึ้นมานิดนึง พอมันร้อนแล้วนะคะทุกคนหนังหมูก็จะเริ่มตึง นี่นะทุกคนพอ พอหนังหมูเริ่มสุก หมูเริ่มสุกหนังมันก็เริ่มตึงเงาอย่างเงี้ยทุกคน นะคะเราจะผัดไป พอเริ่มตึงเงาอย่างนี้นะคะทุกคนเราก็จะเติมน้ำนะทุกคน จะเติมน้ำลงไปเลยนะทุกคน กะว่าท่วมอะค่ะ เราก็เติมน้ำกะว่าท่วมแล้วกะว่าเติมน้ำไปเนี่ยนะคะทุกคน เราก็จะใส่ไข่ของเราที่ทำไว้เตรียมไว้นะใส่ลงไปเลยทุกคน ข่าเราก็ใส่ไปเลยค่ะทุกคนตอนนี้แหละเราก็ใส่ไปเลย แล้วก็เต้าหู้เราก็ใส่ไปเลยนะคะทุกคน เพราะว่า เรา จะ ปรุงรสไปเลยค่ะทุกคนเกลือ ซีอิ๊วขาว ขาวสัก สองทัพพีก็ได้นะทุกคน ซอสฝาเขียว ถ้าเราอยากให้มีสีเข้มขึ้นนิดนึงเราก็ใส่ซีอิ๊วดำไปได้ค่ะทุกคน ใส่นิดนึงถ้าอยากให้สีสวยขึ้นมานิดนึงนะคะทุกคน สีน้ำพะโล้ของเราก็จะเข้มนิดนึง เราเติมไปอีกนิดนึงนะคะเพื่อความเข้มข้นสีสวยของเรา เสร็จแล้วนะทุกคนเราจะปิดฝาหม้อเคี่ยวไปอย่างนี้นะทุกคนทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะครึ่งชั่วโมงว่าจะเป็นยังไงนะคะพะโล้ของเรานะคะ ต้นพะโล้ของเราก็เสร็จแล้วนะคะเราเคี่ยวได้ประมาณสี่สิบนาทีแล้วแล้วเราก็จะโรยผักชีลงไป นะคะทุกคน หอมมากเลยทุกคนน่ากินไหมดูสิ เดี๋ยวแม่ครัวจะตักให้ดูนะ นี่พะโล้น่ากินไหมทุกคน เป็นอันเสร็จแล้วค่ะทุกคนพะโล้ พะโล้ของเราเสร็จแล้วนะทุกคนดู ปีพะโล้ของเราไข่พะโล้ ขาหมูพะโล้นะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอทุกคนทานข้าวให้อร่อยๆนะคะ วันนี้ไม่ได้กินโชว์นะคะ ขาหมูเปื่อยๆของเรา น่าอร่อยมาก ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ